สวัสดี สวัสดีกันด้วยนะฮะทุกๆคนวันนี้ผมก็อยู่กับในเกม 100 Year Simulator นะฮะ ที่เกมนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูว่ามันสนุกยังไง เฮ้ย What the พังแม่งเลย perfect ตายหาเลยอะไรเนี่ย เอาเด็กออกมาหน้าตาเป็นยังไงวะ เอาคนนี้แล้วกัน <coughs> ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า <coughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เราเล่นครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ตั้งชื่อว่า บ๊อบบี้ จบ ไปสู่อายุ1 ขวบกันเร็ว เป็นอายุ1 ขวบกัน เฮ้ยอย่าแหกปาก อะไรเนี่ยอย่าแหกปาก เฮ้ยลูกมาอยู่แหกปากดิ บอกให้หยุดไง เรียกใครอ่ะนี่เรียกพ่อ เฮียอะไรเนี่ย อัน แล้วเมื่อกี้ก็คือสายว่าทำไมคุณไม่ควรเลือกพ่อนะครับ มีเซ็นเซอร์เลยดีจัด เพราะพ่อคุณเป็นเกย์นะฮะ ไปสู่อายุ2ไปสู่อายุ2กันเลย อายุ2 ขวบไม่ใช่อายุ2ดิอายุ2 ขวบ อีกดค้างกดค้างกดค้างโอ้ my god แล้วมันกลับมายังไงบัดโอ้โหถ้ามันพ้นหน้าจอไปไม่จะกลับมาหาเรา มาหาแม่มาหาแม่สิลูก เย้กูชนะแล้วกูชนะแล้วไป3 ขวบกันเร็ว เอานี่กูโตขึ้นแล้วเหรอวะเนี่ย อันนี้กูใส่เสื้อแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้ my god หนังสือตกใส่หัว โอเคเอาของเล่น เอาของเล่นถ้ามึงเอาแจกันแม่งตกแตกตายโดนแม่ตี ของเล่นแม่งพังหมดเลย ฮะ อะไร โอเคตอนนี้กูได้ปิดโฆษณาไปที่แล้ว เฮ้ยพ่อมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ ผ่านอายุ3 ขวบไปแล้ว ผ่าน3 ขวบไปแล้วแล้วก็ไป นี่มึงข้ามไป5 ขวบไปเลยวะเนี่ย ข้าไป5 ขวบเลยอะไรอยู่ดีๆแม่ก็ตัวขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยมึง <coughs> เข้าโรงเรียน5 ขวบ ป.1 อินเวเทอร์ฟอรันอีทเราไปกินคนเดียว เอาชอบชวนไปกิน
Limimina Nola.
ไปกินข้าวกับกูไหม
Ага.
มานี่มานี่มานี่ <coughs> มากินข้าวด้วยกันเถอะไม่บอกเลยว่าจะทำอะไรกัน เออเฮ้อ นะรูปร่างหน้าตาไม่เปลี่ยนอะไรเลย9 ขวบแล้ว
Uh-uh-uh.
นี่ ไปขัดส้วมไปอีเวน ลำบากกูชิบหายเลยทำไมแม่ไม่ขัดเองวะเนี่ยกูต้องมานั่งขัดส้วมอีกแล้วเว้ย ขัดส้วมขัดส้วมขัดส้วม ขัดทำไมแม่งดำขนาดนี้วะเนี่ยไม่ กูนึกว่าเขาโถส้วมกูนึกว่าส้วมแม่งขึ้นสนิมนะเนี่ยชักโครกขึ้นสนิม แบบนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ เอาให้สะอาดดิ <coughs> สะอาดแล้ว ฮี7 ขวบ อ๋อเมื่อกี้มันไม่ได้9 ขวบกูนึกว่า9 ขวบที่ไหนได้จะ6 ขวบเองเมื่อกี้ตอนนี้7 ขวบแล้วแล้วมันน่าสบายใจแล้วพ่อกูทำหน้าทำเหี้ยอะไรไปเนี่ย ไอ้มีเด็กจมน้ำ จอยทีม ตกปลาไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ย ไปเล่นเฮ้ยกูขอเล่นด้วยดิ <coughs> เล่นด้วยสิกูเล่นด้วย โยนให้กูทำไมวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ แบบนี้ก็มีเหรอวะเนี่ย แบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะเนี่ยอยู่ในท้องปลาแล้วกู ชิบหายแล้วกูอยู่ในท้องปลา
О, Пелегран Мелина.
กูปิดเน็ตก่อน โฆษณาไม่ชอบขึ้นใช้โอเคสร้างแผลสร้างใช้ ขนนกเถอะ
Hey!
จะสีแล้วปลาไม่จะจามออกมาอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เสียงหาย คุณจักรจี ออกมาได้แล้วเฮ้ แล้วประเด็นพ่อแม่ไม่หากูเจอได้ไงวะเนี่ย ของขวัญ ห้ามเลฟ ของขวัญให้กูเติมเกมเหรอเนี่ยไม่เอา Take everyone หยุด เฮ้ยจับทุกคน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 อี หยุด มันทำอะไรกันวะเนี่ย อีแตก ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ยิง
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้น
อายุ9 ขวบแล้วโว้ยรูปร่างตัวสูงขึ้นเฉยๆไอ้เหี้ยหน้าตาไม่เปลี่ยนเลย เออ ไปที่โอทีก่อนวะเนี่ย บานาน่าข้าวตัวตลกก็แต่ง ตัวตลกมาก็ <laughs> แต่งบานาน่าไปดีไหมเนี่ยกู มาแหลกแล้วเนี่ย ตัวตลกไอ้เหี้ยตัวตลกเหมือนกันเลย อยากแหลกแน่ๆเราเนี่ยเอ้ยมันแหลกอ่ะเอ้ยทำไมมันแหลก แม่งเจอซูเปอร์แมนด้วย ซูเปอร์แมนรังแกเด็ก ซูเปอร์แมนบ้ามึงดีเฮียแบ็คแมน เราต้องแต่งตัวเป็นบานาน่าโอเคบานาน่าบานาน่า ยีแบ็คแมนแม่งเป็นบ้าอะไรไม่รู้แม่งบ้าพลัง แต่เป็นผลไม้เหรอวะเนี่ย แต่เป็นผลไม้ดีแค่ไหนแล้วกู เดินเดินขี้มูกดีสัตว์เนี่ย ในฮาสปุกกี้เฮาโอเคไปบ้านสยองขวัญดีกว่า เอาขนมไปเดี๋ยวไปไหนเฮาเดี๋ยวแม่งให้ขนมน้อยอีกเออ นี่กูผ่านมาได้แล้ว10 ขวบอะไรวะเนี่ย ว่ายน้ำพ่อสอนว่ายน้ำโอ้ my god
ฮะ
คลิปเทรนนิ่ง ฝึกต่อไปโอเคฝึกต่อไป เย้กูว่ายน้ำเป็นเฉย อีกเด็กเปรตนี่มันว่ายน้ำเป็นแล้ว เฮ้ยลูก มาช่วยรดน้ำมาช่วยล้างพ่อ ไม่ใช่พ่อล้างรถสิ เออได้มึงเรื่องมากชิบหายเลย ล้างภาษาอะไรมึงเนี่ยยืน โอ้ my god ไม่ ทำไมตรงนั้นมันล้างไม่ออกวะ เราก็จบ โอเคขอโทษเดี๋ยวกูเบาเสียงแบบเสียงมันดัง เอาเพิ่มเสียงนิดหน่อย กูก็เพิ่มเสียงเต็มที่เลยนะชิบหายเสียงมันก็ดัง แล้วก็ไปโอเคประมาณนี้แหละพอแล้ว เฮ้ยนี่นะนี่แหละไอ้หนู แล้วพ่อรถพ่อไปโดนเหี้ยอะไรมาวะมันไปโดนเด็กพ่นสีมันไม่ได้ไปโดนเด็กแว้นที่ไหนแม่งพ่นสีเลยวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไปโดนอะไรวะมันโอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  ล้างรถคุณนึกว่าเกมล้างรถ Simulator โอ้โห perfect perfect พ่อมึงดี เกมมันก็ lag เตะโอเคเกมแม่ง lag อายุ11อะไรอะฮัลโหลอะไรวะ <coughs> เอ้ยเกมแม่ง bug ปะเนี่ย <laughs> ที่เกมแม่ง bug ล้างรถ Simulator ว้าว speedrun ไอ้เหี้ยชิบหายมึนหัวกู ล้างรถปีไร แล้วม้วนแล้วก็ม้วนตาม ม้วนเอาม้วน เอาม้วน เอาม้วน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 แบบนี้เอ๊ะใช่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 รถมันยังไม่สะอาดอีกเลยมัน สะอาดแล้ว โอเค โอเคดาวสุดท้ายแล้วโอเคโอเคโอเค ไปไปไป ฮะนี่กูมาโบสถ์หรือขึ้นศาลเนี่ยอีเวนโอเคมันคือโบสถ์มันคือโบสถ์ โอเคเราขอ อะไรวะเนี่ย โอเค เราทำอะไรสักอย่าง ขอพรหรือวะเนี่ย เอ้ย มองโลกในแง่ดีเหรอหรือไม่ก็ขอพรอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้มันก็มันแปลว่าอะไร โอเค อัปเกรดร่างตัวเองโอ้เด็กวัยรุ่น ว้าวขึ้นหาขึ้น ว้าวโรส middle school
บทบางคนเบาอีกเหรอเจ้าคะ หม่อมฉันจะ
เดินต่อไปเลยกัน
เจ้าคะ
ถ้าสู้ไม่ก็
เจ้าค่ะใต้เท้า
เราต้องสู้ใช่ไหมเนี่ย Oh my god
ตั้งครรภ์แล้ว นางก็ไม่ได้ดื่มชาอีกเลยเจ้าค่ะ ข้าเคยได้ยินว่า
ถ้าสู้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เจ้าค่ะ
สู้
<laughs>
ว้าว perfect ชิบหายต่อยแรงเกินเด็ก แล้วนั่นไม่ใช่ครูเหรอวะ อ๋อไม่ใช่ครูโอเค ว้าวเราเอาแฟนเรามาด้วยเออแม่งรอแฟนไปเลย มันรอแฟนชัดๆมึงนี่ โอเคกูขอไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะทุกคน ผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ใหม่นะฮะ EP 2บ๊ายบายครับ ถ้าสมมติเสียงเกมมันดังกว่าเสียงที่ผมพูดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะขอโทษนะครับบ๊ายบาย
ทัพแล้วขอรับ